ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาทำวิดีโอนะคะ ตอนนี้เวลา จะห้าทุ่มแล้วนะ แต่ว่า ก็ยังอุตส่าห์มาทำวิดีโอให้นะ ก็ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับ พูดถึงผลิตภัณฑ์นะคะ อาหารเสริมนั่นแหละ ของเรานั่นแหละ ที่คนขอกันเข้ามาแบบยิ่งยวดนะคะ ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ มัน มันไม่ได้หมายถึงว่าให้ทำวิดีโอนะ หมายถึงว่า ให้ ให้พูดถึง ไอ อาหารเสริมลดน้ำหนักที่เรากินน่ะ ว่ามันเป็นยังไง มันลดจริงไหม มันปลอดภัยไหม มันมีอะไร แล้วกินยังไงถึงลดได้แบบนี้ อะไรประมาณนี้นะ คนก็ขอเข้ามาเยอะทั้งใน Facebook นะ แล้วก็ YouTube นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะสำหรับเรานะ ก็หลายๆคนนะที่เห็นแบบเห็นเราข้างนอก อืม เห็นเราอะก็แบบแบบเอ้ย มึงลดได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ค่อนข้างยุบไปเยอะเลยนะ อะไรประมาณนี้นะ ก็เลย มาทำวิดีโอดีกว่า พูดแล้วก็จะได้อธิบายถึงผลิตภัณฑ์ด้วยว่า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ เออ ก็เราก็ว่ามันดีอะ เออ แต่คนอื่นคิดว่า มันไม่ปลอดภัยหรือเปล่า มัน จะโยโย่ไหม มันจะน้ำหนักมันจะกลับคืนมาไหมนะ มันจะอ้วนกว่าเดิมไหมก็ ไม่รู้นะ แล้วแต่วิจารณญาณนะ แต่สำหรับเรา เราจะมาพูดในวิดีโอนี้ก็คือ ที่เรากินเองนะ มาโดยตลอด แล้วก็ผลที่เราได้ มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ตัวนี้แหละ เคยพูดไปแล้วนะคะ ในคลิปใน YouTube ก็เคยทำคลิปมาแล้วนะ พูดถึง อาหารเสริมไอ้เนี่ย ตัวเนี้ย ลูกสำรองนะคะ ลดน้ำหนักนะ มันจะเป็นไอ พืชสมุนไพรอะที่เขาใช้ลดน้ำหนัก บางคนบอกว่าเคยก็คือก่อนที่เราจะซื้อมากินนะ เราก็ไปหาข้อมูลในเน็ตว่านะว่ามันคืออะไร เขาก็บอกว่าเออเนี่ยมันคือ พืชสมุนไพรเขาเอามาต้มกิน มันจะมีเส้นใยคล้ายๆเป็นวุ้นน่ะ เออ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราอิ่มนานนะคะ แล้วก็ ช่วยในการลดน้ำหนัก เพราะมีเส้นใยพวกมีเหมือนคล้ายๆไฟเบอร์อะไรประมาณนี้เนาะ เออ นั่นแหละ ก็เลยซื้อมาลองกิน ตั้งแต่ครั้งแรกนะ เห็นเพื่อนผอม พูดง่ายๆ เห็นคนอื่นผอม ก็อยากจะ ไม่ได้อยากจะผอม แต่อยากลดน้ำหนักให้ลงกว่านี้นิดนึง เพราะว่าเราอ้วนมากนะช่วงนั้นอะ อ้วนจริงๆอะ น้ำหนักก็เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดกิโลนะคะ ก็หลังจากที่ทานไปสามกล่อง ก็ลดลงมาได้ถึงสิบกิโลนะ ตอนนี้ก็เหลือ หกสิบเจ็ดกิโลนะคะ จากน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เกือบเจ็ดสิบแปดอ่ะ ก็ค่อนข้างตัวใหญ่ใช่ไหม เออ นั่นแหละ อ้วนนะคะ ก็อ้วนมากนะ แล้วก็มีปัญหา ในการทำอะไรหลายๆอย่างกิจกรรมกิจวัตรประจำวันอะ เออความอ้วนมันก็เป็นอุปสรรคนะก็เลยอยากจะลดน้ำหนักก็เลยซื้อตัวนี้แหละมาลองกินเออมันราคาไม่ได้แพงมากก็ก็ศึกษาหลายๆอย่างใน Google ในอะไรลูกสำรองมันคืออะไรนะแต่ไม่ได้ศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่จะไปศึกษาเน้นในตัว ไอ้ส่วนผสมหลักตัวเนี้ยของเขาอะเออที่เขาเคลมว่ามันมันลดน้ำหนักได้จริงนะเธออะไรประมาณนี้นะ ก็ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองอืมกินไปสองกล่องลดไปประมาณ เจ็ดกิโลนะสองกล่องเราลดประมาณเจ็ดกิโลเหลือเหลือเจ็ดสิบกิโลก็เลยหยุดกินไปช่วงนึง หยุดกินไปช่วงนึง ประมาณสามอาทิตย์อะเกือบเดือนนึง หยุดดูว่าน้ำหนักเราจะโยโย่ไหม มันจะตีคืนมาไหมคนอื่นเขาก็บอกคือ เอ่อคนที่เขาขายให้เราอะตัวแทนจำหน่ายเขาก็บอกว่าไม่โยโย่เออมันมันมันไม่โยโย่เพราะมันเป็นอาหารเสริมมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักอะไรประมาณเนี้ยแต่เราก็อยากพิสูจน์ไงว่ามันจะโยโย่ไหมมันจะเหมือนที่เขาพูดจริงหรือเปล่านะคะก็ นั่นแหละก็หยุดไปประมาณเกือบเดือนผลปรากฏว่าน้ำหนักไม่ขึ้นเลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วยนะ คือเราช่วงที่เราหยุดไปก็ไม่ได้กินแบบหนักหน่วงอะไรก็กินปกตินะคะแต่ก็จะมีการย่อยเผาผลาญด้วยการเดินอะไรบ้างออกกำลังกายบ้างนิดๆหน่อยๆเพื่อไม่ให้เป็นการแบบ ร่างกายเราขี้เกียจเกินไปนะระบบเผาผลาญเราขี้เกียจมันก็จะอ้วนนะคะเพราะว่าคนที่กินอย่างเดียวไม่รู้จักดูแลตัวเองเลยเนี่ย กินอย่างเดียวกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนไม่เคยเผาผลาญไม่เคยใช้กำลังให้มันกล้ามเนื้อมันออกกำลังกายบ้าง อาหารเสริมชนิดไหนซื้อมาราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่สามารถที่จะเอาความอ้วน คงสภาพ หุ่นคงสภาพน้ำหนักที่เราอยากจะได้เนี่ยไปตลอดหรอกนะคะก็มันขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วยแต่ผลนะคะที่ได้ก็คือไม่โยโย่นะน้ำหนักไม่ได้ตีคืนไปเป็นเจ็ดสิบกว่าเหมือนเดิมเฮ้ยมันโอเค ก็ทีแรกคิดว่าจะหยุดกินแล้วแหละก็คือหลังจากนี้ออกไปได้เจ็ดกิโลนี่คือแบบ ฉันภูมิใจมากนะฉันพอใจที่จะเอาน้ำหนักออกไปได้เจ็ดกิโลเสื้อผ้าใส่สบายขึ้นนะคะ เสื้อตัวไหนที่เคยใส่ไม่ได้ก็เริ่มจะกลับมาใส่ได้นะคะเพราะว่าน้ำหนักออกออกไปค่อนข้างเยอะตอนนั้นนะก็ เลยตัดสินใจเออเอาอีกสักกล่องแล้วกันนะก็เริ่มกินกล่องที่สี่นะคะก็ นี่แหละ กินจริงๆนะก็นี่แหละมันเป็นซองข้างในมันจะมีซองแบบนี้ คล้ายๆซองแบบกันแสงกันอะไรเงี้ยเราคิดว่านะ แล้วก็ข้างในจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เป็นแคปซูลมีสิบแคปซูลก็ราคาก็รู้ๆกันนะนะสองร้อยมันไม่ได้แพงแต่ว่า บางคนคิดว่าเออของถูกขนาดนี้นี่ คือไม่ดีใช่ไหม เราว่าไม่เกี่ยว มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราพร้อมที่จะ รับอะไรเข้ามาในร่างกายเรา เราตรวจสอบดีไหม อย่างนี้นะคะ ก็ถูกหรือแพงไม่เกี่ยว บางคนซื้อของแพงมาไม่ได้ผล ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับเรา หรือว่าอาจจะเป็นผลเสียด้วยซ้ำนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของเรานะคะว่าเราจะเลือกอะไรให้กับร่างกายของเราสิ่งที่ดี เราก็ว่าดีนะ เออ เราถึงมาพูดนะคะ ก็มันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่แบบพวก ยาลดน้ำหนักที่ขายเป็นกระปุกกระปุกแล้วเปิดมาดูข้างในเป็นซองยาเหมือนพวกยาแบ่งขายอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ปลอดภัยอะแบบนั้นอะ คือในตัวของลูกสำรองเนี่ย ดู ดูแพ็กเกจเขาก่อนนะ อืม แพ็กเกจเขา โอ้โห ขอบตาดำมากเลย ไม่อยากจะให้ซูมดูใกล้รอยสิวก็มีนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ข้ามข้ามมันไปนะคะ ก็นี่นะ ไอ้ลูกสำรองอะ กล่องเขาจะเป็นนูนๆแบบนี้นะ สังเกตเห็นปะ เออ เป็นนูนๆนะ เขาบอกว่า block burn นะคะ burn ไขมัน มัน อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ burn ไขมันนะ ก็ผลิต ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ แอล วี จี Tatec Plus นะคะ จะให้ดูส่วนประกอบคร่าวๆนะ เออ มันอาจจะมองไม่เห็นนะ อ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ มี L-Carnitine นะคะ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ มีถั่วขาวนะคะ เจ็ดสิบ มิลลิกรัม มีผลส้มแขก แปดสิบห้า มิลลิกรัม มีชาเขียว เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมนะคะ อ่า มีโสม เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมเหมือนกันนะคะ พริกไทยดำ นะคะ สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ ลูกสำรองนะคะ สามสิบ มิลลิกรัม แล้วก็กรดอัลฟาไลโปอิกนะคะ ยี่สิบ มิลลิกรัม แล้วก็มีโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ อ่า สิบห้า มิลลิกรัม ก็คือคล้ายๆว่า อ่า ลดน้ำหนักแล้วผอมแล้วผิวพรรณร่างกายเราก็จะไม่เหี่ยว เพราะว่ามันมีไอ้นี่ด้วย เขาก็ เขาก็บอกไว้อยู่นะว่ามันจะช่วยเรื่องผิวด้วย เพราะมันมี คิว เท็น นะ โคเอนไซม์ คิว เท็น สิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ก็เราถือว่าโอเคนะ กินวันละเม็ด สำหรับเราเนี่ยกินวันละเม็ด เพราะว่า เราคิดว่ามันก็เพียงพอแล้ว วันละเม็ดตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ กินวันละเม็ดก็พอ <coughs> ขอโทษค่ะ ก็กินก่อนอาหารเที่ยง สามสิบ นาทีนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่อยากตัดคลิปนะ ก็อยากให้พูด อยากพูดนะคะ แล้วก็ให้ผู้ฟังเนี่ย ฟังรายละเอียด ศึกษารายละเอียดให้ถี่ถ้วนนะคะ เต็มๆแล้วกันนะ จะได้เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ก็ กินก่อนอาหารเที่ยง แต่เขาก็แนะนำว่าวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล แต่เราว่าวันละแคปซูล วันละหนึ่งเม็ดก็เพียงพอแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยทานอาหารเสริมแบบเรา วันละหนึ่งเม็ดถือว่าเพียงพอนะคะ ก็ ยามันจะไปออกฤทธิ์นะคะ อาหารเสริมมันจะไปออกฤทธิ์ อันนี้คือพูดไว้ก่อนนะว่ามันคือตัวเราเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยกินแล้วเป็นยังไงนะ ยามันจะไปออกฤทธิ์ช่วง สี่ห้าโมงเย็นตอนที่เราเลิกงานพอดี นะ จะกินข้าวปกติก็ยังหิวปกติ แต่จะกินไม่ได้เยอะ อืม ก็จะรู้สึกอิ่มเร็วนะคะ สำหรับคนที่กินใหม่เหมือนเราครั้งแรกเลย เราตอนที่ยามันออกฤทธิ์แล้วก็ระบบเผาผลาญเริ่มทำงานนะคะ ตอนนั้น เราจะรู้สึกแบบวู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 บร้อนร้อนวูบวูบในในร่างกายอ่ะเหมือนในท้องอะไรเป็น เหมือนมันมีอะไรอยู่ในร่างกายมันกำลังวิ่งอะไรสักอย่างนะแต่ไม่ต้องต้องแต่ไม่ต้องตกใจนะโอ้ยพูดผิดพูดถูก ก็ มันจะเป็นระบบเผาผลาญของมันอ่ะเออทีแรกเราก็ตกใจเหมือนกันก็รีบ คอหาคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะตอนนั้นอ่ะเออเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเราอาจจะรู้สึก ตกใจนิดนึงเพราะว่าร่างกายเรามันเริ่มเผาผลาญไงเออแล้วก็ แล้วก็ฟังเขานะแล้วก็ทานต่อไปเรื่อยๆนะคะหลังจากนั้นไปเราก็ชินไม่ได้มีอาการใจสั่นหิวปกติเหมือนกินข้าวปกตินะคะตอนเช้ากินหนักปกติเลยเป็นคนกินข้าวเช้าเยอะนะกินข้าวเช้าเยอะกินข้าวเที่ยงเยอะนะคะแต่ จะกินอาหารเสริมก่อนอาหารเที่ยงสามสิบนาทีแค่นั้นเองนะคะสิ่งที่เพิ่มมาในชีวิตประจำวันก็คือกินอาหารเสริมเพิ่มเข้ามาวันละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเที่ยงสามสิบนาทีแค่นั้นเองนะคะ ก็ทำแบบนี้ตลอด นะแต่ไม่ได้กินทุกวันนะบางวันก็ไม่กิน ไม่ไม่กินนี่หมายถึงลืมนะคะแล้วก็บางวันก็ขี้เกียจนะคะก็ลืมกินบ้างแต่น้ำหนักก็ก็ลดในกล่องแรกอะสี่กิโลอะก็ยังงงว่าเฮ้ยขนาดกูไม่ได้กินทุกวันนี่กูลดได้ยังไงอะเออมันก็ประมาณนั้นแหละ นะก็ คล้ายๆว่ามันไปเผาผลาญกินแล้วมันก็ไปบล็อกไขมันนะคะแต่ช่วงนั้นเราจะหิวน้ำบ่อยนิดนึงช่วงที่มันเริ่มเผาผลาญเพราะว่าระบบเผาผลาญมันจะออกมาทาง ปัสสาวะนะคะก็คือไปเยี่ยวนั่นแหละเยี่ยวบ่อยนะก็กินน้ำไม่เยอะกินน้ำทดแทนนะคะน้ำนะคะเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายอยู่แล้วคนที่ชอบลดน้ำหนักหรือว่าอยากลดน้ำหนักเนี่ยก็รู้ก็รู้ดีกันอยู่แล้วนะคะว่าน้ำเนี่ยมันจะช่วยไปทดแทนเสียเหงื่ออะไรของเรานะคะก็ กินน้ำเยอะนะคะแต่ละวันเนี่ยพยายามกินน้ำเยอะมันก็จะช่วยเผาผลาญระบบ ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราก็จะทำงานดีขึ้นนะ เสริมกับอาหารเสริมที่เรากินนะคะก็ทั้งหมดสรุปกินไปสามกล่องนะคะก็ลดไปทั้งหมดสิบโลนะคะสิบเอ็ดโลอืมสิบโลกว่าสิบเอ็ดโลนี่แหละนะคะก็ ทุกวันนี้ก็กางเกงที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่เพราะว่าซื้อมาผิดไซส์ก็ใส่ได้แล้วนะคะตอนนี้กลับมาใส่กางเกง เริ่มจะใส่กางเกงไซส์ แต่ก่อนต้องเป็น เอ็กซ์ แอล เท่านั้นนะคะบอกเลยนะตอนนี้ก็กลับมาใส่ไซส์ L ได้แล้วนะคะแล้วก็ M บางตัวก็ใส่ได้แล้วนะคะคือแบบ เฮ้ยมันดีอะฉันดีใจมากเลยอะฉันแบบ ฉันไม่คิดว่าฉันจะเอาน้ำหนักสิบ สิบกว่าโลเนี่ยสิบโลเนี่ยออกจากร่างกายฉันได้มันเป็นไปได้ยังไงฉันอ้วนสะสมมาตั้งแต่ สมัยเรียนสมัยฝึกงานอะเออมันแบบไม่ได้อ้วนเพราะอะไรนะคือคนเรามันจะอ้วนต่างกันใช่ไหมอ้วนแต่ละสาเหตุอ้วนกรรมพันธุ์อ้วนกินเยอะอ้วนเพราะกินยาลดน้ำหนักโยโย่อะไรประมาณนี้แต่เราคืออ้วนแบบ คือเราเป็นคนค่อนข้างที่กระดูกใหญ่ มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นคนอวบนะคะ ไม่ได้เป็นคนอ้วนท้วมอะไร ไม่ใช่เด็กอ้วนอะไรปกติ ปกติแล้วเป็นคนอวบมาตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าเป็นคนมีเนื้อมีหนังนั่นแหละ เพราะว่า กรรมพันธุ์ด้วยอาจจะเป็นคนกระดูกใหญ่แล้วโครงร่างใหญ่ก็เลยจะไม่ได้ดูผอมมาก ถึงจะผอมลงก็ ก็แค่เนี้ย เออ มันก็ยุบอ่ะ เออ ใช่ไหม มันก็ดูดี ก็ยังดูมีน้ำมีนวลนะคะ ที่จริงเราไม่ได้อยากผอม เราแค่อยากเอาออกสัก สิบโล สิบห้าโลอะไรประมาณนี้ให้มันดูดีให้มันสมส่วนแค่นั้นแหละนะ ก็ มันไม่ไม่มีอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขาอ่ะ มันมีมาตรฐานมากเลยนะ มันมีวิธีรับประทาน มีออยงอย เห็นสัญลักษณ์ จี เอ็ม พี ไหม เออ นั่นแหละ มันก็มีเครื่องหมายรับรองจาก จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่าง อันนี้คือผู้ผลิตนะคะ อ่า บริษัทนะคะ นำเข้าและจัดจำหน่ายนะคะ ทิพย์ทวีโอสถจำกัดนะ แล้วก็ บริษัทชูก้าคอสเมสนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือเจ้าของของเขานะ แล้วก็เขาก็บอกว่าสรรพคุณของเขาเนี่ย พูดมาตั้งนานไม่ได้คุยถึงเรื่องสรรพคุณเลยนะ ก็สำ สำ สำหรับสรรพคุณของเขาเป็นสมุนไพรที่ได้รับความนิยมนะคะ สำหรับผู้ที่ใส่ใจและและดูแลสุขภาพ มันพูดผิดพูดถูกกับใส่เหล็กดัดฟันแล้วมัน มันเป็นแบบนี้แหละ เออ รูปร่างเนื่องจากวุ้นและเนื้อแก่ของผลแก่มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีนะ เพราะมีเส้นใยอาหารมาก เมื่อรับประทานเราจะทำให้อิ่มนาน ไม่ค่อยรู้สึกหิวเท่าไหร่ อันนี้เรื่องจริง แต่ว่าเราก็หิวปกติ กินปกติ ไม่ต้องอดอาหารเลยนะ แต่น้ำหนักมันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ค่อยๆเผาผลาญ ค่อยๆบล็อกไขมัน อะไรประมาณนี้ คือมันดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง คือมันดี แล้วก็ขนาดบรรจุอะไรเขาบอกแบบชัดเจนนะ แล้วก็ล็อตที่ผลิตนะคะ อันเนี้ย เห็นไหม วันล็อตที่ผลิต วันที่ผลิต วันหมดอายุนะ คือแบบมัน มันตรวจสอบได้อ่ะ มันโอเค เราว่ามันโอเคสำหรับ ลูกน้ำ ลูก ลูก ลูกสำรอง <laughs> ขำตัวเองมากเลย นั่นแหละ เออ แล้วแบบผลิตภัณฑ์เขาดูมีมาตรฐาน ดูสะอาดสะอ้านนะ แล้วก็ ไม่ได้แค่น้ำหนักลดนะ ผลที่เราได้จากการ ทานลูกสำรองลดน้ำหนักอาหารเสริมตัวนี้นะคะ เรื่องผิวเนี่ยเรา ไม่ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เรื่องน้ำหนักเห็นผลแน่นอน แต่สำหรับเรื่องผิวอาจจะมีส่วนนิดนึง แต่เราไม่ค่อยได้สังเกต แต่สิ่งที่เราสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ กลิ่นนะคะ กลิ่นตัว บอกไว้ก่อนนะว่าเราไม่ได้เป็นคนมีกลิ่นตัวนะคะ ปกติเราไม่ ไม่ใช่คนมีกลิ่นตัว แต่ แต่ก่อนเนี่ย ช่วง ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วมั้ง เออ แม่ถามว่า ไปทำอะไรมา กลิ่นตัวหอมจังนะ เราก็บอก เออ ก็ฉีดน้ำหอมมันก็หอมสิ อะไรประมาณนี้นะ เออ เราก็ไม่ได้สนใจอะไร ทีนี้พอมาถึงวันนี้นะ วันเนี้ย คือแบบ วันเนี้ยไป ไปนานะ ไปทำไร่ทำนาของเราปกตินะ ก็เหงื่อออกมากนะ เหงื่อออกเยอะ ค่อนข้างเยอะ เป็นคนปกติเป็นคนเหงื่อออกเยอะ แล้ว ถ้าเราเป็นคนเหงื่อออกเยอะ มันก็จะ ยังไงอะแบบ มันก็จะมีกลิ่นตัวถูกปะเออมันไม่ไม่ไม่ใช่มีกลิ่นตัวมีกลิ่นเหงื่อนะคะ ก็จะมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรออกมานะ แต่พอมาวันนี้ไปทำทำไอเนี่ยไปทำนาทำสวนทำไร่อะไร ต่างๆ มากมายนะทั้งวัน คือเหงื่อออก ก็ไม่มีกลิ่นอะเรารู้สึกว่ากลิ่นสะอาด อืม กลิ่นตัวเราสะอาดขึ้น มันไม่คือเราไม่ได้มีกลิ่นตัว กลิ่นเราสะอาดขึ้น แล้วกลิ่นหอม อืม มันเป็นกลิ่นสะอาด เป็นเป็นกลิ่นหอมแบบสะอาดนะ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเบิร์นไขมันอะไรออก ก็อย่างรู้ๆกันเนาะ ผู้หญิงที่มีน้ำหนักหรือว่าคนที่ อ้วนบางคนเนี่ยจะมีกลิ่นตัว เพราะว่าน้ำหนักแล้วมีไขมันในตัวเยอะ เออ มันไม่ได้ค่อยได้เบิร์นออกอะไรประมาณเนี้ย พอเราได้เอาไขมันออก รู้สึกว่าเฮ้ย เหงื่อเราแบบระบบเผาผลาญเราทำงานดีขึ้นนะ เหงื่อเราออกแล้วก็มันไม่มีกลิ่นเหงื่อ รู้สึกแบบเหมือนไม่ได้ไปทำงานอะเหมือนไม่ได้เหงื่อออกอะไรประมาณนี้ ทั้งที่เราเหงื่อท่วมตัวนะ ก็นั่นแหละ มันก็เป็นผลผลพ่วงมาผลพลอยมานะ เออ มันดีอะมันก็ ปลอดภัยแล้วก็ <laughs> ทำให้ฉันมีกลิ่นตัวที่หอมขึ้นนะ ก็เลยคิดถึงคำที่แม่พูด เฮ้ย มันโอเค มันดีนะทุกคนก็อยากให้ลองกันนะ มันไม่ได้ราคาแพงเลยนะ เออ บางคนเลยคิดว่า เออ อีนี่ขายของอีกแล้ว ถ้าพูดว่าขายของไหมมันก็ถูกนะ เออ ก็แต่ว่าถามว่าขายของไหม เราก็ไม่ได้แนะนำให้ เธอต้องซื้อนะ เธอต้องกินนะสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักเอาออกนิดนึงเหมือนเราไม่ได้ต้องการที่จะผอมมาก ก็นั่นแหละนะคะ ก็ลองศึกษาหาข้อมูลกันดูนะ อาจจะเพิ่มเติม ใน Google หรือว่าเสิร์ชหาข้อมูลของลูกสำรองตัวนี้นะคะ ก็ฝากกันไว้แค่นี้แล้วกันคลิปประมาณ สิบเจ็ด นาทีกว่าแล้วมันก็นานเนาะเดี๋ยวมันจะอัพโหลดนาน แล้วก็คนอื่นจะขี้เกียจฟังกันนะคะ ก็นั่นแหละ อยากให้ศึกษากันก่อน อืม เด็กและสตรีมีครรภ์นะคะ ไม่ควรนะคะ แล้วก็ผู้ที่ให้นมบุตรไม่ควรนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันอะไรต่างๆ ไม่ควรนะคะ ก็ไม่แนะนำนะคะ ก็ ร่างกายเราอ่อนแอเนาะมีโรคอะไรก็ ไม่ควรที่จะรับประทานนะคะ แต่ว่าอย่างเราเราใครมีปัญหาเรื่องน้ำหนักแบบเราเนี่ย คือออกสิบโลอ่ะ คือเรากินหมดกล่องเนี่ยเราก็จะไปชั่งน้ำหนักแหละว่ามันจะออกอีกสักกี่โลนะเราอยากให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบห้าแค่นี้เราว่าเรากำลังดีแล้วเพราะว่า เราไม่ใช่คน กระดูกเล็ก เราเป็นคนกระดูกใหญ่เราก็รู้สึกว่าเราผอมมากแล้วเหมือน เราใกล้จะตายยังไงไม่รู้ <laughs> เออเราเคยผอมมากๆแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ นั่นแหละมันไม่สวยอ่ะ มันไม่โอเคนะ ก็ฝากกันไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ คลิปค่อนข้างยาวมากๆแล้ว เดี๋ยวจะขี้เกียจฟังกันเนาะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็ สอบถามมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ หรืออยากจะสั่งซื้ออะไรเดี๋ยวจะ ทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคืนนี้นะคะ วันนี้ดึกมากแล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ